สวัสดีครับ ศัพท์ข่าวมาแล้วครับ It's Tuesday and welcome to ศัพท์ข่าว for today. วันนี้เราจะมาดูข่าวที่น่าสนใจและก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วย เริ่มต้นกับเรื่องการเมืองนะครับ ธนาธรและกกต ไม่เป็นมิตรกันนะ ตอนนี้กกตบอกว่าธนาธรก็ทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง อันนี้มาจากข่าวสด English Election Commission accuses ธนาธร of breaching elections law อีกครั้งหนึ่ง Election Commission accuses ธนาธร of breaching elections law. Election Commission ในภาษาอังกฤษคือกกตนะครับ Election Commission ครับ Accuse เป็นกริยานะครับที่แปลว่ากล่าวหา ในภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าคุณจะ accuse คุณต้องกล่าวหาหรือต้องบอกว่าคนนั้นทำอะไรที่ผิดครับ อันนี้ก็คือ accuse ในภาษาอังกฤษ Election Commission accuses ธนาธรนี่วิธีสะกดธนาธรเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเขากล่าวหาว่าธนาธรทำอะไร breaching elections law คำว่า breach ที่นี่ก็แปลว่าฝ่าฝืนกฎหมายครับ มันคล้ายๆกับ break ครับ ในภาษาอังกฤษ to break the law ก็คือทำผิดกฎหมายครับ breach the law อาจจะภาษาสูงกว่านิดหนึ่งครับ breaching the law ก็คือ breaking the law หรือทำฝ่าฝืนกฎหมายผิดกฎหมายครับ เป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครับ เพราะฉะนั้นเขาจะใช้คำว่า elections law จริงๆแล้วไม่ต้องมี s นะตอนท้าย election law ก็พอ breaching election law ก็คือทำผิดกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งครับ เรื่องเดียวกันเปรียบเทียบกับ Bangkok Post ธนาธร probe result Tuesday ธนาธร probe result Tuesday probe คือการสอบสวน result คือผลนะครับ ผลที่ตามมาหลังจากที่มีการสอบสวน เพราะฉะนั้นเขาจะประกาศผล เขาจะมีเขาจะอธิบายว่าเขาสรุปว่าอะไร Tuesday Tuesday ที่นี่แปลว่า next Tuesday วันอังคารหน้าครับ อีก เจ็ด วันครับ ความจริงแล้วควรจะเป็นธนาธร probe result will be Tuesday จะเป็นวันอังคารหน้า แต่เขาเอาแบบสั้นๆนะครับสำหรับความกระชับใช่ไหมครับ เวลาเขียนพาดหัวข่าว อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือแผ่นดินไหวที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับ ดูคำศัพท์ที่เขาใช้อยู่ frantic hunt for survivors after powerful Philippine quake อีกครั้งหนึ่ง frantic hunt for survivors after powerful Philippine quake Hunt ที่นี่ก็คือการล่าครับ ล่าใครครับ survivors ผู้รอดชีวิตครับ Hunt for survivors คือการหาผู้รอดชีวิตหลังจากที่มีแผ่นดินไหวครับ Frantic ในภาษาอังกฤษคืออะไร Frantic แปลว่า บ้าคลั่ง บ้าบ้าบอๆแต่ความจริงแล้วในพาดหัวข่าวนี้ frantic แปลว่า รวดเร็ว เขาทำแบบเร็วมาก เพราะว่า มีแต่ตึกที่ทรุดใช่ไหมครับ แล้วในที่สุดก็ต้องรีบไปหาผู้รอดชีวิตก่อนที่จะเสียชีวิตครับ Frantic hunt for survivors อันนี้คือความหมายของวลีนี้ครับ After หลังจาก powerful Philippine quake quake ที่นี่ย่อมาจาก earthquake หรือแผ่นดินไหว Philippine ก็มาจากประเทศฟิลิปปินส์ครับ และ powerful ที่นี่ powerful ก็คือแรงมากเลยครับ แรง สุดท้ายครับก็เป็นเรื่องที่ผมว่าน่ากลัวที่สุดเลยครับ Greenland is melting so fast it's already raising sea levels อันนี้มาจาก ซี เอ็น เอ็น ครับ ประเทศกรีนแลนด์กำลังจะละลายเร็วมากขนาดตอนนี้ระดับน้ำทะเลเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วครับ เพิ่มเลยครับ Greenland is melting ในภาษาอังกฤษกริยา to melt ก็แปลว่าละลายครับ Um, so fast เร็วมากขนาดอะไรครับ It's already raising sea levels มันทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว สงสัยเราต้องย้ายไปอยู่ที่ภูเขาที่ภาคเหนือนะ เพราะว่าแถวนี้แถวกรุงเทพก็คงไม่มีอะไรเหลือเลยครับ Okay, that's all from me for today. Have a great Tuesday. See you again tomorrow on ศัพท์ข่าวสวัสดีครับ.